They say, oh my God, I see the way you shine.
สวัสดีครับ วันนี้เต็นท์ เจ เจ Auto Car จะมารีวิวรถบรรทุก Hino New เอฟ ซี เก้า เจ สองร้อยสิบ แรงม้านะครับ รถคันนี้เป็น ดัมสามมิตรนะครับ ความยาว สี่ เมตร จดทะเบียนปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ เป็นตัวใหม่ล่าสุดนะครับ เดี๋ยวเราให้ชมอีกหนึ่งรอบนะครับ ตอนที่เรานำดัมลงนะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับ ต้องการรถรุ่นนี้นะครับ มาชมตัวรถก่อนได้นะครับผม เดี๋ยวเรามาชมสภาพเครื่องยนต์กันนะครับ สภาพเครื่องยนต์ สองร้อยสิบ แรงม้านะครับ ด้านซ้ายนะครับ อันนี้เลขคัสซีนะครับ สภาพภายในห้องโดยสารรถคันนี้นะครับ ระบบเบรกทิฟฟี่นะครับ พวงมาลัยมีถุงลมนิรภัยด้วยนะครับ วิ่งใช้งานมานะครับ สี่หมื่นสี่พัน หกร้อยสามสิบห้า กิโลเมตรครับ จดทะเบียนวันที่ สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับกำลังมองหารถ Hino New เอฟ ซี เก้า เจ สองร้อยสิบ แรงม้า ดัมสามมิตร สี่ เมตรนะครับ จดทะเบียนปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ คันนี้ไว้ใช้งานนะครับ ทางเต็นท์ เจ เจ Auto Car เปิดราคาไว้ที่ หนึ่งล้านสี่แสนห้าหมื่น บาทนะครับ สนใจสามารถโทรมาติดต่อและสอบถามได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด เก้า เก้า หนึ่ง เก้า สอง หก ศูนย์ ศูนย์ นะครับ ติดต่อธนพลนะครับ เรามีไฟแนนซ์ไว้บริการลูกค้าทุกๆท่านถึงประตูหน้าบ้านนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ และพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ ถ้าชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ ถูกใจกดจอง ขอบคุณครับ
This could be good for me. Lately I was feeling like I need a purpose. But when you talk to me, give me the impression that I won't scratch your surface.